สวัสดีครับผมนายประสงค์มาเยอะหรือกาโจ้นะครับผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่ฟ้าหลวงเขต2ประกอบไปด้วยตำบลแม่สลองในกับตำบลแม่สลองนอกนะครับกับทีมมงคลชัยดวงแสงทองผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเบอร์ 1นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจให้ชาวอำเภอแม่ฟ้าหลวงทุกกลุ่มทุกอาชีพทำงานที่ทันสมัยโปร่งใสตรวจสอบได้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับพัฒนาแหล่งน้ำในการเกษตรสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวกีฬาให้เยาวชนทุกกลุ่มส่งเสริมขนบธรรมเนียมวิถีชีวิตบนดอยนะครับ ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์อยากเท่าเทียมกันเพื่อประชาธิปไตยส่งเสริมศักยภาพชุมชนต่างๆในพื้นที่ให้เข้มแข็งสร้างรายได้ให้เป็นอยู่ที่ดีขึ้นถึงเวลาแล้วให้โอกาสคนรุ่นใหม่เลือกเบอร์ 4เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย วันที่ 20 ธันวาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์ 1ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายอย่าลืมนะครับผมนายประสงค์มาเยอะหรือกาโจ้ผู้สมัครหมายเลข 4เป็นสจ.เขต 2อำเภอแม่ฟ้าหลวงของเรานะครับกับทีมมงคลชัยดวงแสงทองทั้งทีมนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ